สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กเนาะค่ะ ในขณะนี้ตอนนี้เนาะมาอีกจากหนึ่งคลิปค่ะมื้อนี้สำหรับแนวทางต่องวดของวันศุกร์เนาะ มื้อนี้กับวันพฤหัสเนาะค่ะมื้ออื่นสองทุ่มครึ่งเอาไว้ลุ้นกัน ในคลิปนี้ก็จะมีของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มอสุพรรณ ซองสุวรรณ แล้วก็ของชอเชษชัยกับสี่หนุ่มเนาะสี่หนุ่ม สี่แนวทางของชอเชษชัยกับเขาที่เด่นสี่เนาะค่ะ แล้วก็เขาติดเลขเบิ้ลที่สี่สี่เนาะจับคู่อ่าจับคู่อาจจะหลุดไปเนาะ แล้วก็ของซองสุวรรณเขาตัวจับคู่ตรงๆค่ะหนึ่งห้าแต่ว่าอาจจะบ่แม่นตัวเน้นเนาะ อาจจะเป็นตัวเน้นเขาตัวรองเนาะค่ะ แล้วก็ของอสุพรรณสองงวดติดแล้วค่ะ ของอสุพรรณอสุพรรณก็ให้ที่หาหนึ่งออกหนึ่งหาเนาะค่ะ ออกตัวกลับ สำหรับเลขจับคู่เนาะ เลขตัวเน้นอาจจะหลุดไป แล้วก็ของเซียนหนุ่มเซียนหนุ่มกับเขาที่เด่นหนึ่งเด่นที่หนึ่งสองตัวให้ที่หนึ่งหาอ่า เป็นตัวรองเนาะค่ะ อาจจะเป็นตัวเน้นให้หนึ่งห้าตรงๆเนาะเขาตรงๆ แล้วก็เลขสามตัวโต๊ดแตก เน้นศูนย์หนึ่งสี่ให้ออกตัวโต๊ดค่ะ หนึ่งห้าสี่ อ้าวปังสุดๆสำหรับของเซียนหนุ่มของอสุพรรณสองงวดติดสุดยอดมากค่ะ กับหนุ่มๆทั้งสี่ สี่แนวทางในคลิปนี้เนาะก่อนอื่นเรากี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้งสี่ท่านสี่แนวทางหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นแฟนคลับไผเนาะ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะค่ะ เข้าใจอยู่เนาะว่ามันหลายเซียนเราก็ค่อยค่อยๆเบิ่งกันไปแอดก็บ่รู้ว่าสิ อ่า อ่าแนะนำจั่งใดเนาะเพราะว่าชอบ ความชอบ ความดวง ความเฮงความเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ดวงเนาะ บางทีมันก็ต้องมาคู่กัน อ่าในคลิปนี้ล็อกกี้ก็ขอให้ทุกทุกท่านที่ติดตามในคลิปนี้อยู่โชคดีมีชัยมักเซียนใดจัดเซียนนั้นได้กับเซียนใดก็ดีใจนำเนาะ เลขทุกตัวค่ะมีเข้ามีหลุดถ้าบ่เข้าบ่ปังล็อกกี้ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะอ่ะมาเฮามาตามต่อ ตามต่อของอสุพรรณกันก่อนเลยเนาะ ของอสุพรรณ เข้าสองงวดติดติด สองงวดติดติดแล้วเด้อของอสุพรรณ มีใครตามไหมมีผู้ใดได้นำเพิ่นบ่ค่ะสำหรับแนวทางเนาะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็เข้าตรงๆค่ะ แต่ว่าอาจจะบ่แม่นตัวเน้นเนาะ อยู่ใกล้กันกับตัวเน้นเนาะเน้นเจ็ดสองให้ออก ออกห้าสองค่ะ แล้วก็เข้าที่ห้าสองด้วยจับคู่ให้เนาะ งวดนี้ก็เหมือนกันนี่อยู่ใกล้กัน <laughs> อยู่ใกล้กัน มาเข้าที่หนึ่งหาหาหนึ่งเนาะออกหนึ่งหาสำหรับแนวทางของอสุพรรณ ตามต่อวันศุกร์ค่ะของอสุพรรณ ช่วงนี้กำลังเดินดีค่ะเซียนเซียนแต่ละท่านแต่ละสำนักแต่ละแนวทาง กับขอบพระคุณแนวทางดีๆจากทุกๆเซียนเนาะค่ะที่ให้มา วางแล้วก็ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามนำ อ่ะต้องงวดค่ะของอสุพรรณกับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ เพิ่นให้เด่นที่เจ็ดกับ เก้า งวดที่แล้วให้เด่นหนึ่งตัวเดียวเนาะเด่นที่หนึ่งตัวเดียวหางเดียวงวดนี้ให้มาเจ็ดกับเก้าค่ะ เจ็ดกับเก้าเด่นมาทั้งสองเนาะ สองตัวให้ที่สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเน้นที่สี่เก้ากับเจ็ดห้าค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า สามตัวให้ที่สามเก้าสี่สามเจ็ดห้า สี่ตัวให้ที่เก้าสี่เจ็ดห้า เก้าสี่เจ็ดห้าเนาะหางเดียวสำหรับเลขสี่ตัวแล้วก็เลขสามตัวสองหางเหมือนเดิมค่ะของอสุพรรณ ไปจะตามต่อแคปหน้าจอ สองตัวเน้นที่สี่เก้ากับเจ็ดห้าค่ะ มาต่อของที่เซียนหนุ่มเนาะ เซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มเข่าตัวเด่นค่ะเด่นที่หนึ่งจับคู่ให้ที่หนึ่งห้าเข่าไปที่หนึ่งห้าตรงๆเนาะค่ะแล้วก็เลขสามตัวโตแตก หนึ่งห้าสี่เนาะเลขออกสี่หนึ่งห้าเป็นตัวโตตัวกลับ ตามต่อค่ะ ห่างหายไปโดนของเซียนหนุ่มมาต่องวดนี้ เข้าไปสามตัวโตดเลย ตามต่อวันศุกร์ค่ะ ตามต่อค่ะของเซียนหนุ่มนะคะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นสามกับรองที่เก้า สองตัวให้ที่เก้าศูนย์เก้าหกสามศูนย์สามหก เน้นที่สามศูนย์กับสามหกค่ะเบิ้ลที่เก้าเก้ากับสามสาม สามตัวให้ที่เก้าสามหกเก้าสามศูนย์แล้วก็ เก้าเก้าสามเน้นที่เก้าสามหกเนาะค่ะกับเก้าสามศูนย์ของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มสองตัวสองหางสามอ่าเลขสามตัวเนาะ ของซองสุวรรณต่อค่ะมีไผมานได้ยินประมาณอยู่เนาะได้ห้าบาทสิบบาทดีใจด้วยเนาะค่ะ ดีใจหลายแต่แอดก็ยังดีใจได้ห้าบาท <laughs> แอดก็ได้ห้าบาทคือกัน โดนๆมาเที่ย บ่เข้าหลายก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ลงทุนคือกันล่ะค่ะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เนาะ ตัวแอดก็คือกันเนาะเงินก็มีค่าทุกบาทเนาะค่ะกว่าจะได้มาดีใจด้วยเวลาเสียก็บ่ได้คืนมาห้าบาทดีใจว่าซั่นดีใจคักดีใจแน่อ่ะของซองสุวรรณค่ะตามต่อเนาะของซองสุวรรณเข้าที่หนึ่งห้าเนาะค่ะ เข้าที่หนึ่งห้าจับคู่ให้เนาะอาจจะบ่แม่นตัวเน้นแต่ว่า ก็ถือว่าเดินดีอยู่ของเพิ่น ตามต่อค่ะวันศุกร์ของซองสุวรรณกับลาวพัฒนาสายวิ่งลูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นเก้าค่ะรองที่เจ็ด งวดนี้ก็ยังเด่นเก้าอยู่เนาะเด่นเก้ารองที่เจ็ดสองตัวให้ที่เจ็ดสามเก้าสามเจ็ดห้าเก้าห้า เน้นที่เก้าสามกับเก้าห้าค่ะเบิ้ลที่สามสามกับเก้าเก้าสามตัวให้ที่เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้า เน้นที่เจ็ดเก้าสามกับเจ็ดเก้าห้า สำหรับเลขสามตัวของซองสุวรรณเนาะค่ะแคปหน้าจอ ตามต่อไปใหม่เนาะ ขอให้เข้าติดติดต่องวดเนาะค่ะ มาต่อที่ของชอเชษชัยค่ะของชอเชษชัยก็ห่างหายไปนานมาทีมาเบิ้ลเนาะ เด่นที่ซีเข้าตัวเบิ้ล ที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าตัวเด่นซะส่วนมากเนาะ ก็มีหลุดบ้างเป็นบางงวดแล้วก็เข้าจับคู่เนาะค่ะ แต่ยังถือว่าเดินดียังมีเข้ามีหลุดอยู่เนาะของซออ่าของซอเชษชัย เด่นที่สี่เข้าที่ตัว เบิ้ลที่สี่สี่เนาะเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเออวันพุธที่ผ่านมา เลขเบิ้ล ตามต่อค่ะวันศุกร์ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของชอเชษชัยงวดนี้เด่นสองค่ะรองที่ศูนย์ สองตัวให้ที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่สองสามสองสี่เน้นที่สองสามกับสองสี่ค่ะ เบิ้ลที่ศูนย์ศูนย์กับสองสองสามตัวให้ที่ศูนย์สองสามศูนย์สองสี่แล้วก็ศูนย์ศูนย์สองเน้นที่ศูนย์สองสามค่ะกับศูนย์สองสี่ของชอเชษชัยเนาะค่ะ สองตัวเน้นที่สองสามและสองสี่ อ่ะแคปหน้าจอเนาะของชอเชษชัย กับลาวพัฒนาต่องวดวันศุกร์จ้ะ งวดนี้ เอามาแรงแซงทางโค้งบ่เนาะ กะหวาดเสียวเสียวเสียวอยู่รู้สึกว่าเก้าสิมาแรง เกินขนาดอยู่เนาะค่ะลองลองเบิ่งลองพิจารณา ลุ้นกัน ลุ้นกันอีกจักงวดสำหรับวันศุกร์นี้เนาะ ของเซียนหนุ่ม แต่ว่าจับคู่นี้สิ รอก่อนเนาะเดี๋ยวเรากิ๊กจะลงทยอยลงของเซียนๆกันก่อนแล้วก็ค่อยจะได้สรุป แนวทางเด่นรวมเซียนเด่นเจ็ดเซียนเด่นเก้าเซียนแล้วก็รวมเซียนทุกสำนักเนาะค่ะเดี๋ยวเรากิ๊กเฮ็ดให้ในคืนนี้แน่นอนถ้าคืนนี้ลงไม่ทันเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฝ้าลงให้แต่เช้าเลยค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอลงของเซียนๆกันก่อนเนาะ ก็ทยอยลงให้กับขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆหลายๆเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับผู้น่ารักทุกทุกท่านที่เอ็นดูตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้น เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาติดตามให้กำลังแรงใจคอมเมนต์ดีๆให้ คือเห็นนี่คือรู้เลยเนาะค่ะ บางที่อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ กดหัวใจ กด กดถูกใจให้ อันอยู่เด้อ แล้วก็เห็น เห็นทุกคอมเมนต์อยู่ เห็นทุกคน เห็นทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ล็อกกี้กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ขอบพระคุณแทนเซียนๆที่เป็นกำลังแรงใจให้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ